สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของประสบการณ์การปั๊มนมนะคะต่อจากคลิปที่แล้วก็คือการนวดเต้านมด้วยตัวเอง แต่วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ลองแล้วประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้เข้ากลุ่มต่างๆ แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลมาปฏิบัติแล้วมันก็สำเร็จน้ำนมจากที่แต่ก่อนนี้สองออนก็เพิ่มเป็นสี่ออนจนถึงมีสต็อก ไว้ให้ตัวน้อยได้ดื่มนะคะ ก็ จะมาพูดถึงของการปั๊มนม เราก็ปั๊มทุกๆสามชั่วโมงอยู่แล้วนะคะสำหรับแม่ท่านไหนที่ยังไม่ทราบเลยว่าจะต้องปั๊มทุกสามชั่วโมงนะคะ หลักการปั๊มนมไม่ใช่ปั๊มตอนที่น้ำนมคัดเต้าอย่างเดียวนะคะ เป็นไปได้เนี่ยเขาจะไม่ให้นมเนี่ยคัดเต้าเลยนะคะ เมื่อครบสามชั่วโมงปุ๊บเราก็จะปั๊มนมเพื่อที่จะหลอกร่างกายเราว่า ต้องการนมอีกร่างกายเราก็ผลิตอีกจำไว้นะคะทุกท่านจำไว้ว่าถ้ายิ่งปั๊มออกเนี่ยน้ำนมก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยทำ กราฟมาช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ นั่นก็คือเป็นกราฟแบบนี้ค่ะ เป็นแผ่นป้าย นะคะ ก็คือว่าการปั๊มนมของเราเนี่ยแต่ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะถ่ายลง ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ดูนะคะว่า ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันเนี่ย เราจะปั๊มนมทุกๆสามชั่วโมงนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราปั๊มนมเนี่ยแปดรอบนะคะ ก็คือตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยสามชั่วโมงปุ๊บตื่นมาปั๊ม ลุกขึ้นมาปั๊มทำอะไรสามชั่วโมงปุ๊บวางไว้ก่อนแล้วก็ปั๊มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่เอาน้องเข้าเต้าหรือว่าคุณแม่ปั๊มล้วน ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันเพื่อที่จะทำให้น้ำนมเรามีขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเพื่อที่จะมีสต็อกนะคะ แม่ๆก็เขาก็เลยลองประสบการณ์นี้มา หลักตรงนี้แปดชั่วโมงแปดรอบที่ปั๊มเนี่ยนะคะ เราทำเป็นหลักอยู่แล้ว แต่เสริมขึ้นมาอีกนั่นก็คือการทำ power pump หรือที่เรียกสั้นๆว่า PP Power Pump เนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนก็คือเหมือนการปั๊มหลอกเป็นการปั๊มกระตุ้นคล้ายๆการดื่มของทารกตลอดเวลานะคะ ก็คือ หลอกให้ร่างกายเราอะผลิตน้ำนมขึ้นมาเอง ผลิต ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ นี่คือหลักการของ PP นะคะ เห็นไหมคะคุณแม่ PP ก็คือว่า <coughs> ปั๊มครั้งแรก ยี่สิบ นาที ปั๊มจนครบแล้วก็ พักอีก สิบ นาที พักเสร็จปั๊ม สิบ พัก สิบ แล้วก็มาปั๊มอีก สิบ รวม สี่สิบ นาทีในการปั๊ม นะคะ ไม่ได้นับเวลาพักเบรกนะคะ นับเวลาปั๊ม เพียงแค่มีช่วงขั้นพักก็คือ สิบ นาทีเนี่ย มาขั้นไว้ เขาเรียกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นหนึ่งเซต นะคะ ไม่เกี่ยวกับ สาม ชั่วโมงปั๊มที PP เนี่ยทำแทรกขึ้นมานะคะ แทรกขึ้นมา เอ่อ กับ แปด ชั่วโมงที่ปั๊มนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา เป็นคล้ายๆกับแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณแม่เพื่อที่จะทำยังไงให้กับน้ำนมเพิ่มนะคะ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดมา เอ่อ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งไปเครียดนะคะ อย่าเพิ่งไปเครียดว่าจะต้องปั๊มเท่านี้เท่านี้ ร่างกายของเราเนี่ยถ้าไม่มีการกระตุ้นนะคะ จากลูกน้อยเลย ลูกไม่เข้าเต้ายิ่งเข้ายิ่งร้อง เราไม่มีความพยายามเอาลูกเข้าเต้าตรงนั้นนะคะ เรา เราจะเครียดบวกกับเจ็บแผลด้วยนะคะ มันเป็นฮอร์โมนภาวะเครียดหลังคลอดด้วยนะคะ ไม่มีใครเข้าใจน้อยใจนอนร้องไห้คนเดียวอันนี้เข้าใจเคยผ่านมาก่อน แต่จริงๆแล้วถ้าใครผ่านก้าวผ่านช่วงนั้นมาได้ช่วง สองสาม เดือนมาได้ก็ ก็จะเริ่มค่อยๆเข้าใจเองว่า มันไม่มีแม่คนไหนที่ น้อยคนมากค่ะที่คลอดมาแล้วปุ๊บ ก็จะมีน้ำนมเพิ่มมากขึ้นนะคะ วัน วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการปั๊ม PP อย่างของของเบนเองเนี่ยปั๊มทุกสามชั่วโมงนี่ก็ครบสามชั่วโมงแหละก็ต้องมาปั๊ม ในการเลือกปั๊มเบนก็มีทั้งปั๊มมืออย่างนี้ แล้วก็ ปั๊มไฟฟ้า แบบนี้ทั้งสองเต้าเลยนะคะ แต่วันนี้ก็จะขอขอปั๊ม มือก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือปั๊มมือเนี่ยการเลือกเครื่องปั๊มเนี่ยถามว่า ปั๊มแบบไหนที่ช่วย เหมาะกับเราใช้ดีกว่า อย่า อย่าถามว่าเอาคนนั้นมาเป็นบรรทัดฐานค่ะ เราต้องดูว่าร่างกายของเราเนี่ย เหมาะกับปั๊มมือหรือว่าปั๊มไฟฟ้ามากกว่า อย่างของเบนซ์เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสองอัน แล้วก็ไม่แพงด้วย ราคาแค่พันกว่าบาท มันถือว่ามันเลือกอยู่ที่เราเลือกนะคะว่าเราเลือกที่จะปั๊มแบบไหนนะคะพอปั๊มบางทีเนี่ย ปั๊มบางคนถูกกับปั๊มมือ บางคนไม่ถูกกับปั๊มมือ บางคนถูกกับปั๊มไฟฟ้าน้ำนมก็จะมาไม่ทำให้เจ็บเต้านะ ง่ายค่ะ ถ้าเลือกทำให้เจ็บแล้วก็คือเราเลือกกรวยอะค่ะ มันจะมีกรวยมีขนาดไซส์เข้ากับลานนมของเรากับเต้าของเราเนี่ย เลือกให้มันเข้ากันนะคะ อย่างวันนี้ก็เบนก็จะมาปั๊มอันนี้ครบสามชั่วโมง อันนี้กรวยเป็นกรวยสุญญากาศ อ่า อันดับแรกนะคะ อันนี้ครบสามชั่วโมงของเบนแล้วนะคะ ไม่ใช่โหมดกระตุ้น PP ก็จะมานวด ขออนุญาตถอดซับใน อืม อืม ครบแล้ว คือทำยังไงก็ได้ค่ะ คุณแม่ไม่ให้เป็นไต เราไม่ใช่ไปนวดไปเค้นของเขาอย่าง อย่างเยอะ ไม่ มันไม่ใช่ มันเป็น นี่ แล้วก็ช่วงที่นวดเนี่ย คุณแม่สามารถจิบน้ำได้ จิบไปเบาๆ ของแม่ก็จิบไปเรื่อยๆ จิบไปเบาๆ ช่วยปล่อยให้ตัวน้อยนอนเล่นก่อน นวดเหมือนก้นหอยอย่างที่เบนบอก นวดให้เพื่อที่จะเป็นเปิดท่อน้ำนมอะค่ะ นวดอย่างนั้น ถ้าคุณแม่เป็นเอ่อยิ่งคุณแม่ เพิ่งคลอดมาเนี่ย ให้นวดนานๆ นวดจน จนจะรู้สึกว่ามันมันนุ่มอะค่ะ เพราะว่าเต้านมของเราเนี่ย ท่อน้ำนมอะมันมันจะมีการอุดตันจากพวกไขมัน ยิ่งถ้าเป็นพวกหัวนมเนี่ย มันก็จะเป็นพวก white dot white dot คือจุดขาวๆที่มันอยู่ตาม หัวนมเราอะค่ะ เสร็จแล้วก็มา จับที่หัวนมเรา คล้ายๆกับปั่นจี๊ด ปั่นจี๊ดคือจะ จับที่หัวนมแล้วก็มาปั่นเช็ด ปั่นอย่างเงี้ยค่ะ ปั่นเพื่อที่เพื่อที่จะหมดกระตุ้นอย่างเงี้ย นวดเบาๆ นวดคลึงก้นหน่อย นวดที่ทั่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นวดทั้งสองข้าง แล้วมันก็จะใช้กรวย ข้างหนึ่งเพราะว่ามือปั๊มข้างหนึ่ง แต่ขออนุญาตไม่โชว์นม สำหรับกรวยสุญญากาศเนี้ยซื้อง่ายค่ะ ซื้อตาม ร้าน ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ของเด็ก แล้วก็แม่ทั่วไป แล้วก็ จะมีของ ในเน็ต ในเน็ตเบนก็จะสั่งเอา มันอยู่ที่กล้วยสุญญากาศน่าจะร้อยกว่าบาท แล้วก็ปั๊มมือของของ ที่ใช้ก็ของเนเจอร์ ก็ก็ถือว่าโอเคค่ะ คือเราเป็นคุณแม่ที่ประหยัด พอเป็นคุณแม่ปุ๊บจะเริ่มประหยัดขึ้นมาทันทีนะคะ ก็ในเรื่องของนมเนี่ยเราปั๊มเนี่ยช่วงที่มันจี๊ดจี๊ดเนี่ยคุณแม่อย่าเพิ่งไปเร่ง คือมันจะเหมือนพอจี๊ดเจ็บเจ็บปวดปวดคือน้ำนมจะไหลอะค่ะ เขาเรียกว่า มันมันจะ ปี๊ดปี๊ดหน่อยหน่อยอย่าไปเร่งยิ่งเร่งยิ่งปั๊ม ค่อยๆปั๊ม แล้วก็ที่สำคัญคือดื่มน้ำอย่าเครียดของ การหลักการรับประทานอาหารก็คือ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ไม่ทานของหมักของดอง สุรากาแฟอะไรเงี้ยไม่ทาน ให้ทานพวกพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยค่ะ เว้นพวกไขมันเครื่องทอดอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะทำให้ ท่อน้ำนมอุดตัน แต่บางท่านก็คุณแม่บางท่านก็ไม่เป็น ก็ถือว่าเป็นคุณแม่ที่โชคดีมากๆนะคะ ที่ที่ไม่ ไม่เป็นในเรื่องของเรื่องนี้เลย แล้วก็การบำรุงก็จะกินพวก อะโวคาโดอย่างเงี้ยค่ะอะโวคาโดนี่ทำให้เรากินเข้าไปแล้วเราไม่เหนื่อย พอปั๊มนมเสร็จแล้วจะมีอาการแบบหิว หิวทำให้เรา ถึงขั้นแบบ โถมเข้าไปกินอย่างเงี้ยค่ะ พอโถมเข้าไปกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ้วน พอปั๊มนมทีก็หิวก็กิน ปั๊มนมทีหิวแล้วเราก็กิน ก็เลย ก็เลยเลือกที่จะ ทานอะโวคาโดที่ให้พลังงาน ถือว่ากินข้าวแล้วก็ทานอะโวคาโดแค่ไม่เกินหนึ่งวัน หนึ่งวันเนี่ยไม่เกินสามลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกินเข้าไป อันนี้ อ่ะ อันนี้คือน้ำนมส่วนหน้าใสๆขาวๆ ไม่ต้องแปลกใจ อันนี้ปั๊ม ปั๊มได้ก่อน นี่ได้หนึ่งออนละนะคะ เดี๋ยวเราจะปั๊มไปเรื่อยๆ หลักการปั๊มมือ ปั๊มยังไง ปั๊มกี่นาทีนะคะ หลักการปั๊มมือก็คือ ปั๊มให้รู้สึกว่าตัวเองเกลี้ยงเต้า เกลี้ยงเต้าเป็นยังไง เกลี้ยงเต้าคือจากเต้าที่ตึงๆอยู่ มันจะโล่งจะเบา เราจะรู้สึกเอง แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือเต้ามันจะเหี่ยวๆอะค่ะ เหี่ยวๆเหมือนไม่มี ไม่มี แล้วก็ ไม่มีน้ำ พอปั๊มเกลี้ยงเต้าเสร็จปุ๊บมาบีบ บีบไล่น้ำนมที่มืออีก น้ำนมข้นๆ เขาเรียกว่าส่วนหลัง ส่วนหลังตัวนี้จะมีประโยชน์ที่สุดคือเพิ่มน้ำหนักของ ตัวไอ้มนุษย์เหงือกของเราได้ดีมาก น้ำนมจะมีสามส่วน ส่วนหน้าที่ใสๆเมื่อกี้ที่เบนให้ดูนะคะ แล้วก็ส่วนกลาง ส่วนกลางก็จะเข้มกว่าส่วนหน้าหน่อย แล้วก็ส่วนหลัง ส่วนหลังนี่จะขาวข้น พวกนี้จะมีพวกสารอาหารที่มีประโยชน์มากๆ ส่วนหน้านี่จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ไม่ต้องจะตกใจว่าน้ำนมใส น้ำนมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ถึงตรงนั้น แต่ที่สุดๆ สุดยอดของน้ำนมก็คือน้ำนมสีเหลือง อันเนี้ยคุณแม่ที่คลอดแรกๆเนี่ยก็จะเห็น เห็นว่าน้ำนมสีเหลืองนี้รีบเลยค่ะ เท่ากับวัคซีนสามร้อยเข็มเลยนะคะ มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีมากๆ เบ้นศรัทธาในเรื่องของ ของน้ำนมแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็เพิ่งได้มาเป็นแม่ตัวแม่ <laughs> ด้วยตัวเองถึงมารู้สึกว่ามัน มันเป็นแรงที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งจะต้องตื่นมาทุกสองชั่วโมงนะคะ ช่วงหนึ่งเดือนแรก หนึ่งเดือนสองเดือนแรกเนี่ย เป็นอะไรที่ ถือว่า ยิ่งใหญ่ ภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่หนัก เหนื่อยสุดๆนะ ถ้าไม่ หลังจากที่คลอดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลอดธรรมชาติ หรือว่าเข้าใจคุณแม่ที่คลอด ผ่าท้องอย่างเงี้ยค่ะ แบบต้องเข้าใจแบบน้ำตาร่วงหลั่งไหลมาทีเดียว แต่ด้วยความที่เรามาเจอหน้าไอ้ตัวมนุษย์เหงือกของเราแล้ว หอมแก้มแล้ว แล้วก็ เจอครอบครัว เจออะไรที่เขาเห็นเราแล้ว มันจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยจริงๆ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆนะคะ อันนี้ดูที่เป็นทำหมดกระตุ้นแป๊บเดียว เห็นไหมคะ อันนี้ อ่า อันนี้ ยังไม่เข้าส่วนกลาง ยังได้เรื่อยๆอยู่ นี่ก็ยังไหลอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องอะไร ถ้ายิ่งเครียดนมก็ยิ่งหด เอ่อ มัน ต้อง ต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาได้ คุยคอมเมนต์ได้ หรือว่าคุยกับเบนได้ทาง YouTube นะคะ คอมเมนต์มาเลย หรือว่าส่งข้อความมาเลย อันนี้ก็จะเป็นกรวยสุญญากาศ เห็นไหมคะ อันนี้ช่วยได้เยอะ แล้วก็หลังจากใส่กรวยข้างนี้แล้วก็ต้องย้ายฝั่งเพื่อที่จะมาปั๊ม อีกนะคะ ปั๊มอีกให้เขาได้ น้ำนมเขาก็จะออกมาเรื่อยๆ นะ โอเค อันเนี้ย แรกๆเนี่ยเราก็อย่าอย่าอย่าเด็ดขาดคืออย่าเสริมนมผง ขอไว้เลยนะ ถ้ายิ่งเสริมนมผงเนี่ย มันจะทำให้ลูกอะ เราอะท้อเอง ที่สำคัญหลักสำคัญเน้นๆเลยก็คือวินัยค่ะ ตื่นขึ้นมาปั๊มทุกสามชั่วโมง ปั๊มสามชั่วโมง ปั๊ม ยังไงก็ต้องได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วคลิปหน้าจะมาทำเพิ่มวิธี วิธีทำเพิ่มน้ำนมหลักที่สองอีก แล้วก็ถ้านมค้างเต้าจะมีวิธีแก้ไขยังไง อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ